เลาหลับตอนนี้ก็จะขอปรารบเรื่องบุปกรรมของ,ของพรพะมหาสาวกแต่้ว,ว่าจะต้องขอย้อนต้นสักนิดหน่อยด้วยเรื่องนี้เว้นกันมานานไม่ได้เอาเรื่องนี้มาปรารบกันสินานก็รู้สึกว่าจะเฟื้เฟือไปในตอนก่อน ก็ได้ปรารบถึงบรรดาท่านสองสหายคือพระโมคคัลลากับพบะสารีบุตรปราถนาจะออกบวชคือต้องการความพ้นจากความเกิดตอนนี้ก็ขอเริ่มต้นนิดหนึ่งแม้กล่าวว่าในสมัยนั้นท่านสัญชัยปริพายชกอาศัยอยู่ในกรุงราชคฤห์ แล้วก็มีบทปริพายชกเป็นบริวารมากเป็นสำนักใหญ่พระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะทั้งสองที่นี่ตกลงกันว่าเราจะบวชในสำนักของท่านสันชัยนั้นต่านก็ส่งมานบห้าร้อยไปที่คำว่าท่านทหลายจงเอาเสลย่างและรถไปเถิด และก็พร้อมไปด้วยมานบอีกห้าร้อยข้าบทในสุนักของสันชัยปริพาชกตอนนี้ก็ต้องขออธิบายสักนิดหนึ่งคือว่าสำหรับท่านโมคคลาและนภาษาทีบทนี้ความจริงมีบริวารกันค,500คนละห้าร้อยคนพอมาตัดสินใจว่าจะ,สะแสวงหาโมกะธรรมจรึงได้แบ่งบริวารคนละครึ่ง คือคนละสองให้กลับบ้านเอาเสลี่ยงและรถกลับสำหรับบริวารอีกคนละครึ่งคือคนละสองร้บวมไปห้าเดีกันเข้าไปบวชในสนาของท่านสันชัยปริพาชกท่านกลาวว่าจำเดิมแต่ท่านทั้งสองเข้ามาบวชแล้วท่านสันชัยก็มีความเลิศประิดัลา ทั้งนี้ก็เพราะว่าท่านโมคันลาและภาษาลิบตรเป็น,ปนลูกของมหาเศรษฐี <c oughs> ในเมื่อลูกของมหาเศรษฐีมาบวชท่านมหาเศรษฐีที่ก็ต้องมาบรรดาญาติเพื่อนพี่น้องทั้งหลายก็มาในสมกนั้นลาบสกาละมันก็เกิดท่านสันชัยก็กลายเป็นผู้เลิศผู้ทั้งลาบผูทั้งยศเหลือเฟือที่จะพึงใช้ แต่ได้ว่าท่านหลายจึงจำไม้ให้ดีเมื่อลาบจ้องฆ่าคนโง่ลาบแลยยศนี่ฆ่าคนโง่คนที่เมาได้ลาบเลยยศตั้งสองประการนี้พระพุทธเจ้าเรียกว่าคนโง่ลาบใลยยศตั้งสองประการเป็นโลกธรรมน้อมนำให้เราติดผู้ติดอยู่เข้าถึงความทุกข์จะหาความสุขไม่ได้ าลาบและยศตางสมรรการนี้ไม่เป็นของเที่ยงแท้นแน่นอนลาบมันเกิดขึ้นมาได้มันก็เสื่อมได้ยศเขาแต่งตั้งให้เราได้มันก็เสื่อมได้ที่เราต้องมาลำบากกันอยู่ในด้วยการเกิดแบบนี้ก็เพราะว่าในสมัยชาติก่อนๆเราติดอยู่ในลาบในยศถ้าหากว่าเราตัดลาบตัดยศเช่นได้แล้วก็เข้าถึงผู้ความเป็นผู้ประเสริฐ นั่นคือตัดโลกธรรมความชั่วไปได้สองอย่างฟังกันต่อไปท่านเดินสองเรียนในรัฐิของท่านสันชัยบดีภาชกเพียงสองสามวันก็จบเพราะว่าท่านมีปัญญามากเมื่อจบแล้วก็ใครท่ทวนดูวิชาของอาจารย์เรามีเท่านี้แหละหรือ ยังเลยถามท่านอาจารย์ว่ารัติที่ท่านรู้นะ่ะมีเพียงเท่านี้หรือครับสิ่งอื่นที่ยิ่งไปกว่านี้มีไหมนเมื่อได้ฟังท่านฝันชัยบอกว่าความรู้ในสำนักนี้นะ่ะมีเพียงเท่านี้ถ้าเธอั้งสองก็เรียนจบหมดแล้วท่านด้งสองยิ่งมาพากันคิดว่า เมื่อสำนักนี้มีความรู้เพียงเท่านี้ในความรู้ที่เราได้มานนี้ก็ไม่ใช่เป็นวิสัยขโมกกระทมคือไม่ให่ทำเป็นเครื่องพ้นยังเป็นธรรมที่เกี่ยวน่องเนื่องวิลาบแลยยศเสนเสริญสุขถ้าหากว่าเราจะหลงไหลไฝ่ฝันในธรรมเพียงแค่นี้เราก็ไม่มีการพ้นทุกข์เมื่อเป็นอย่างนั้น การประพฤติพรหมาจรรย์ในสำนักของ่าอาจารย์ผู้นี้ย่อมไม่มีประโยชน์นี่คนที่มีปัญญาในะท่านคิดกันอย่างนี้นะในความจริงถ้าเราใช้ปัญญาแค่สักอย่างเดียวมันก็หาทางพ้นทุกข์ได้ง่ายคนที่ไม่มีปัญญา ใครเขาว่าอย่างไรก็ว่าไปตามนั้นซื้อทัานยาเป็นสําคัญอันนี้รู้สึกว่าจะเป็นการขาดทุนในการเกิดต่อมาท่านตึงปรึกษากันว่าเราทั้งสองออกเที่ยวเพื่อแสวงาหาหาโมกขธรรมให้ได้ดีกว่าคําว่าโมกขธรรมแปลว่าธรรมเป็นเครื่องพ้นจากความตาย ว่าท่านต้อง,งสอมนี้ก่อนจะมาปรารบความตายเป็นของสำคัญที่ต่อไปว่าโมกตธรรมนั้นเราไม่สามารถจะเกิดขึ้นได้จากในสนักของท่านผู้นี้และท่านไปต่อไปว่าชมพูทวีปนี้กว้างใหญ่ไพศาลมากถ้าเราเที่ยวไปยังในสถานที่ต่างๆทั่วราชธานี ก็คงจะได้อาจารย์ผู้แสดงวโาก็ธรรมสักคนหนึ่งเป็นแน่ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาใครเขาพูดว่าดีที่ไหนท่านก็ไปที่นั่นเขากล่าวว่าสมณพราหมณ์ผู้เป็นบัณฑิตมีอยู่ที่ไหนท่านดสองก็ไปที่นั่น ทำสารกาฉาคือคุยกันสั่งสนทนาหาหรืออาศัยการศึกษาเป็นสำคัญปัญหาที่ท่านสองคือเข้าไปถึงไม่นก็ไปถามท่านอาจารย์เหล่าอื่นๆอาจารย์นั้นหลายเหล่านั้นก็ตอบไม่ได้เป็นอนุว่าท่านแสวงหาโมกขธรรมจากอาจารย์ทุกสำนักไม่ได้แต่ว่าทั้งสองท่าน ก็ยังไม่ละความพยายามพยายามหาคนที่แก้ปัญหานั้นให้ได้พยายามสอบสวนไปทั่วชมพูทวีปคำว่าชมพูทวีปก็เป็นดินแดงของอินเดียเป็นจุดที่เขานิยมเล่นจิตวิทยากันคือฝึกสมาธิเมื่อกลับมายังที่อยู่ของตนจึงได้ทำกติกากันว่า เราหาคนสอนวิชาเข้าถึงโมกะธรรมให้แกเราไม่ได้แต่ด้วยตอนนี้ไปเราเท่าสองคนถ้าใครได้บรรลุอมะตะธรรมก่อนอมะตะธรรมคือธรรมที่ไม่ตายเราเั้งสอนจะต้องบอกซึ่งกันและกันนี่เป็นสัญญาเดิมที่ท่านให้กันไว้เมื่อท่านทั้งสองทำกติกาสัญญากันอยู่อย่างนั้น ปรากฏเวลาน,าน,นั้นองค์สมเด็จพระพักวันบรมศสสาอสดายกทรงสเสด็จทิ้งกรุงราชเจคืพอด,ดีทรงรับพระเวรุวันมหาวิหารเป็นที่ประทับอยู่จากพระเจ้าพิมพีสารบรมกษัตริย์ในเวลานั้นท่านพระสัชชิเป็นพระอรหันต์ใจนจำนวนพระปัญญวคีีหรือสีั้งห้า และก็เวลานั้นมีพระรหันต์รวมด้วยกันหกสิบเอ,อ็ดองดีพระพุทธเจา้าทรงสอนแล้วท่านได้บรรลุอนาตกลแล้วพระพุทธเจ้าก,ก็ทรงส่ง,งบร,รรดาพระอรหันต์ทั้งหลายเหล่านั้นไปประกาศธรรมให้คนเข้าใจในคุณพระรัตนตรยัยโดยการตำรัดว่าพิเกวดูก่อนพิสุทั้งหลาย พวกเธอจงจาริกไปเพื่อประโยชน์เพื่อกูนใก่ชนไปอันมากแล้วก็บรรดาท่นานพระสัสชิเมื่อประกาศตระศาสนาก็กลับไปยังกรุงราชศึก,กนในวันรุ่งขึ้นท่านถือบาจีวอเข้าไปสูก่กรุงราชศึกเพื่อบป็นบวารแต่เช้าวตโตรลำดับนั้นท่านอุปติสสะปรีภาชกหรือที่เราเรียกกันว่าปรสารีบทุท เื่อทำพัตกิจคือ <ate> ฉันข้าวตอนเช้าแล้วก็เข้าไปยังอารามของปริพาชกยังไม่ทันจะถึงพบพระมหาเทระจึงคิดว่านักบวชเช่นนี้เรายังไม่เคยพบเลยก็แต่งตัวแบบนี้ยังไม่เคยพบที่สูรูปนี้คงจะเป็นผู้หนึ่ง ในบรรดาผู้ที่เป็นพระอรหันต์หรือว่าเป็นผู้บรรลุอารหัาราตผลอรหัตมรักในโลกเพราะว่าดูจริยาการเดินไปเดินมาแกันคู่ซ้ายคู่แข้แงกาแกวงซ้ายแกวงแข้งขวาการทอดจักสุและดูน่ารักน่าชมมีการสงบสงียมมีการสมมเป็นอย่างดี ย่อมพึงต่อไปว่าฉะไหนหนอเราจึงเล้จะมีโอกาสเข้าไปหาที่สรูปนี้เมื่อท่านคิดอย่างนั้นแล้วจเจนีเข้าไปถามว่าท่านผู้มีอายุท่านบวทอุทิศเฉพาะใครใครเป็นศาสนาคือก็เป็นคำว่าศาสนาเปรววาครูใครเป็นาศนา,นาสาศนานส,านานสานาอนท่านหรือว่าท่านชอบใจในธรรมะของใคร ตามพระมาลีจึงกล่าวต่อไปว่าลำดับนั้นความบริวิตกนี้ได้มีแกเขาว่าในการนี้ไม่ใช่การที่จะถามปัญหากับวิสุรูปนั้นความจริงในตอนก่อนเขาคิดเนี่ยคิดว่าจะถามปัญหาเพราะว่าวิาสุรูปนี้กําลังเข้าไปสู่และแวกบ้านเพื่อบิน็นบาตถ้าอะไรก็ดี เมื่อเราสแสวงหาโมกตรธรรมที่คนผู้ต้องการท้แล้วควรจะติดตามพิสูรูปนี้ไปข้างหลังเมื่อท่านติดตามเขาไปเห็นพระมหาเทระบินธรรมบาดแล้วไปสู่ไปสู่อกาศแห่งใดแห่งหนึ่งหมายความว่าไปสู่ที่ว่างและทราบความที่พระเทระนั้นประสงค์จะพิงนั่ง ยังได้จัดตั้งของปริพายชกสำหรับถวายสำหรับตนถวายนี่ดูบัรยายของท่านเห็ดีนะฟังไปแล้วก็คิดตามไปด้วยว่าสำหรับคนดีเนี่ยก็ทำกันแบบนี้แล้วก็ใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาไม่ใช้สัญญาอย่างเดียว เึืนชื่อว่าถ้าเราต้องการสแสวงหาโมกธรรมทำเป็นเครื่องพ้นถ้าเราไม่เข้าใจในสำนักใดเราก็ไปสำนักส่วนใดส่วนหน,น,นึ่งแต่การฟังต้องใช้ปัญญาคุยกันต่อไปในเวลาที่ท่านฉันเสร็จเรียบร้อยแล้วได้ฟังให้ดีนะท่านพระสารีบุตรจัดตังให้พระอัะสสชินั่ง แล้วก็รอทั้งเวลาฉันเสร็จนี่ฟังมันยาติน่ดีความจริงนี่เรามักจะพบกันเสมอๆคนที่จะมาหาพระก็ถือเอาต่ใจของตนเป็นสําคัญถือว่ารีบบ้างธุระบ้างด่วนบ้างเขาถือว่าพระเป็นคนรับใช้ของเขาคนประเภทนี้ไปหาพระคราวไรก็ชี่ว่าเขาก็หานรกใส่ตัวเขาคราวนั้น สำหรับคนดีต้องดูตัวอย่างพระสารีบุตรเป็นสำคัญในเมื่อเวลาคุยนต่อไปเวลาที่ท่านฉันเสร็จแล้วก็ได้ถวายน้ำในคนโทของตนแก่พระเถระทั้นทรรอาจาริยวัดคำว่าอาจาริยวัดปฏิบัติในอาจารย์เอง อย่างนั้นแล้วจึงนี่ทำไปสินปฏิสันฐานอย่างจับใจกับพระเถระคำว่าปฏิสันฐานก็คือพูดด้วยาจอ่อนน้อมแสดงถึงความเคารพซึ่งเชาเพื่อพระเทระฉันเสร็จแล้วจึิเรียนถามอย่างนี้ว่าท่านผู้มีอายุอินทรีย์ของท่านคือร่างกายของท่านอิปองใสนักผิวพันบริสุทธิ์ผุดของ ผู้มีอายุท่านบวชอุทิศเฉพาะใครใครเป็นศาสเสนาสอนท่านหรือท่านไว้ชอบใจทมของใครเพราะเทระคือพระสิชิคิดว่าท,ท่านเป็นอรหันต์ท่านก็ฉลาดถ้าไม่งงหนักดานเหมอนก็คนบางคนท่านท่านหลายเห็นว่าบางทีคนบางคนนี่เขามาหาผมนี่เขามาเป็นนายผมบ้างเป็นพ่อผมบ้าง มาถึงเขาก็อย่าเอาแต่ธุระของเขาคนประเภทนี้มาพบพระเมื่อไรลงนั้นสำหรับพระสัทานาสชิก็มาดำริว่าพระทันฉลาดธรรมดาว่าปริภายตนนี้ย่อมเป็นปฏิปักษ์ต่อพระพุทธศาสนาเราจะแสดงความทูธรรมรึกซึ่งในพระศาสนาแก่ปริพาชก เมื่อแสแดงความที่ตนเป็นผู้บวชใหม่จึงกล่าวว่าผู้มีอายุเราเป็นผู้ใหม่บวชในศาสนานี้ไม่นานเพิ่งจะมาสู่สนักพระธรรมวินัยนี้เราจะไม่สามารถที่จะแสแดงธรรมโดยพิสดารก่อนให้ดูความฉลาดของท่าน ท่านบริพาชคเรียนว่าข้าพระเจ้าชืิวปฏิสะขอพระผู้เป็นเจ้ากล่าวตามสามารถเถิดกรับจะน้อยก็ตามจะมากก็ตามข้อนั้นเป็นภาระของข้าพรเจ้าเพื่อจะแทงตลอดโดยในหนึ่งร้อยบ้างหนึ่งพันบ้างเมื่อท่านปรารบคือกล่าวกับข้าสชิกอย่างนี้แล้วจึงได้ตระกล่าวว่า เรื่องคุณเจ้าจะกล่าวมากหรือน้อยก็าตามขอเรื่องคุณเจ้าจงกล่าวเถิดจงบอกแกเข้าไปเจ้าแต่ใจความเท่านั้นเข้าไปเจ้าต้องการเพียงใจความจะต้องการทำพยัญชนะให้มากไปเพื่อประโยชน์อะไรฟังแล้วก็จำนะครับเรื่องมัญญติของพระสารีบุตรนี่กับจริยาของพระอสชิ จำแล้วก็พึงประพฤะติปฏิบัติตามความดีที่เราศึกษาคนนำไปใช้อย่านำทางยานำความเลวที่มันเป็นภัยสำหรับตนมาใช้เมื่อท่านพระสารีบุทเรียนอย่างนั้นแล้วพระมหาเทระจึงกล่าวว่าทำเหล่าใดมีเหตุเป็นแดงเกิดองสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตัดเหตุแห่งธรรมนั้น ในเหตุแห่งความดับแห่งธรรมนั้นสมหาสมณะมีปกติตรัสอย่างนี้ธรรมที่กล่าวโดยย่อนี้เพิ่ทราบว่าเป็นอริยสัจแต่ว่าทั้งกล่าวย่อจริงๆโดยอัดเพื่อให้ปริภายชคคือภริสารีบทคิดเอาเองเมื่อบริสารีบที่ฟังเพียงสองบทต้นเท่านั้น ก็ดำรงอยู่ในพระโสดาปันทิผล์ตอนนี้พวกเราก็ต้องคิด <c oughs> ทำไมยังคิดว่าฟังทำนิดเดียวทำไมยังได้พระโสดาปันทิผลเพราะว่าท่านฟังแล้วก็คิดตามใช้ปัญญาไปด้วยไม่ใช่ฟังศักแต่เพียงว่าฟังและเล่าบอกว่าเมื่อบรรลุพระโสดาปันทิผลถึงพร้อมไิในพันหนึ่งคือปัญญามากมีความฉลาด พิจรารณาได้รอบรอบแต่ฉันเรียกว่าในเริยสัตว์ทั้งหมดครอบงามจิตพระเทระยังสองบทนอกนี้ให้จบลงไปในเวลาที่เขาเป็นประสูดาบันเขาเป็นประสูดาบันแล้วเมื่อคุณวิเศษอันสูงยังไม่เป็นที่ไปอยู่ไมายความว่าเมื่อได้ประสูดาบัน คำว่าเขานี่เพราะว่าตามบาลีนะบาลีถ้าว่าเขาพรกะว่าเขาตามเป็นขอย้อนสนิทจะเป็นเทอาคำที่ไม่เหมาะสมในเวลาที่ภาษารี่บทเป็นประสูนาบันเมื่ะท่านเป็นประสูนาบันแล้วเมื่อคุณเวเศษสูงอันชั้นสงูงยังไม่มียังไม่เข้าถึงคือความเบื่อรหรันก็คาดว่า เหตุในเหตุในสิ่งนี้จะพึงมียึงเรียนกับพระเถระว่าท่านขอรับท่านไม่ต้องขยายวัรรมเทศนาให้ยิ่งขึ้นไปกว่านี้เพียงเท่านี้ก็พอแล้วเวลานี้สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของพวกเราประทับอยู่ที่ไหนพระเถระึงนด้ตอบว่า องค์สมเด็จพระบรมศาสดาทรงเสด็จประทับอยู่ที่พระเวรุวันท่านท่านบาลารีบทจังเรียนว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญถ้ากระนั้นขอท่านโปรดร่วงหน้าไปก่อนเถิดกระผมยังมีเพื่อนอีกคนหนึ่งและกระผมทั้งสองพร้อมด้วยเพื่อนคือผมด้วยเพื่อนด้วย ได้ทำกริกาสัญญาแก่กันว่าผู้ใดได้บรรลุอมตะธรรมก่อนผู้นั้นจงบอกแก่กันแก่ผมจะเพื่องปฏิญาณน,นั้นแล้วจะพาสหายไปสำนักขระองค์สมเด็จพระผู้มีพระพคเจ้า,จาตามทางที่พระคุณเจ้าได้บอกนะั้นแล้วดังนั้น <c oughs> เมื่อกราจบก,ก็หมอบกราบแทบท้าทั้งสองของพระมหาเทระด้วยบินจางขบดิ์ทำราทักสิเสงคือเวียนขวาสามรอบ <c oughs> แล้วก็อรัตนาประเทระกลับไปท่านใน,บน้บหน้าไปสวนสมของปริภาชก <c oughs> แล้วก็ได้พบเ่็นโกริตะคือพวกกันลา เห็นเขาแต่ไกลยังได้คิดว่าวันนี้สีหน้าสหายของเราไม่เหมือนกันในวันอืน <c oughs> น่นๆคงยังได้บรรลุอมตะธรรมโดยแน่แท้ยึงได้ถามการบรรลุอมตะธรรมแม้แต่อุปติสสะหรือว่าภาษาดีบทนั้นก็ยอมรับว่าเออเพื่อนอมตะธรรมเราได้แล้ว ได้พาสิจฐานน่้นแจกพระโกติทิตะคือได้พูดกล่าวคาถาแจ่พระโกริตาคือโมคลาว่าทำใดมีเหตุเป็นแดงเกิดสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสตัดเุเท่งธรรมเหล่านั้นในเหตุแห่งความดับค้นธรรมเหล่านั้นสมเด็จพระมหาสมประเจ้ามีปกติตรัสอย่างนี้ แต่นกล่าวคําเพียงเท่านี้พอจบก็ปรากฏว่าท่านโกดีตะหรือมุคลาก็ได้สมเด็จตระนยดามันเหมือนกันยังได้กล่าวว่าสหายข่าวว่าพระศัสด,สดาของพวกเราอยู่ที่ไหน <c oughs> ท่านอุปริสาดิสาริบทได้กล่าวว่าข่าวว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพทุทธเจ้าทรงประทับอยู่ที่พระเวดุวันถ้าเช่นนั้นสหายท่านกับเรา จะต้องไปเพื่อข่าวนี้เราได้จากท่านพระสัชชิอาจารย์ของเราบอกไว้แล้วท่านโกเิตาจึงบอกว่าสหายท่ากันนั้นเราก็ไปเป้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากันเถิดนี่สำหรับตามพรมบาลีเรื่องกล่าวว่าก็ธรรมดาพระสารีบุตรเทระนั้นเป็นผู้บูชาอาจารย์แม้ในการทุกเมื่อ เพราะฉะนั้นยิงกล่าวกับสหารนว่าสหายเราจะบอกอมตะธรรมที่เราทั้งสองได้บรรลุแล้วแก่ท่านสันชัยปรีายชกผู้เป็นอาจารย์ของเราบ้างท่านรู้อยู่ก็จะได้แทงตลอดเมื่อไม่แทงตลอดก็ชี้ว่าพวกเราและเชื่อพวกเราแล้วก็จะไปสํานักของพระองค์งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อดับธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้าบุคคลทั้งหลายแล้วเพื่อดับพระธรรมเทศนาของพุทธบุคคลทั้งหลายแล้วจัดทาการทางตลอดสิมรรผลนี่เป็นการดาริของพระโมคคัลลานะภระสาลีบุตเพราะว่าสาลีบุตรนี่เป็นผู้หนักไม่ได้ความกตัญญูกตเวทีความจริงตอนนี้นี่ผมกล่าวซ้ําตอนก่อนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ผมก็เพลิดเพลินไปเหมือนกันคื้นานแล้วไม่ได้ใช้เพิ่งจะมาใช้วันนี้ที่กล่าวซ้ําแล้วก็ขออภัยด้วยในลำดับนั้นท่านทั้งสองก็ได้ไปสู่สํานักของท่านสันชยัยพอท่านสันชัยเห็นเข้าจึงถามว่าพ่อทั้งสองพวกพ่อได้ใครสแสดงทมที่ที่ชื่อว่าไม่ตายแล้วหรือ ท่านสหายทั้งสองกล่าวเตือนว่าได้แล้วกรับท่นอาจา์แต่พระพุทธเจา้าทรงบัตรขึ้นแล้วในโลกพระธรรมบัตรขึ้นแล้วแล้วก็พระอริยรสงฆ์ก็บรขึ้นแล้วนอาจารย์ประพฤติทธรรมเปล่าไร้สาระเชิญใอ,อาจารย์มาเถิดไปกับเราพวกเราทั้งหลายจะพาทานอาจารย์ไปสนักพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้า นี่ความจริงฟังแล้วก็น่าเจ็บใจท่านสัญชัยเป็นอาจารย์ใหญ่แต้ถูกลูกศิษย์ประนามแบบนั้นแต่ความจริงที่พูดต่พูดในความหวังดีพูดแบบตรงไปตรงมาท่านสัญชัยยังกล่าวว่าท่านอางสอนจงไปเถิดฉันไม่มาไม่สามารถจะไปได้ท่านสอนเสหาย,ยังถามว่าทําไมและ็รับท่านอาจาจรย์จึงไปไม่ได้ ท่านสัญชัยยังกล่าวว่าเราเที่ยวไปเป็นอาจารย์ของมหาชนส่วนมากสุดแล้วการอยู่อันเป็นอันเตวาศิก์คือเป็นลูกศิษย์ของคนอื่นคนอื่นนั้นเราไม่สามารถจะทําได้เพราะว่าการเป็นลูกศิษย์เขาก็เช่นกับเกิดนี่เกิดความไหวแห่งน้ําในตุม่มไม่ความตามธรรมดาน้ําในตุ่มนี่มันนิ่ง เวลานี้แปาจารย์เขาใหญ่โตดีแล้วถ้าไปเป็นลูกศิษย์เขาเข้าก็จะเหมือนกันน,น้ําในถมที่มันกระเพื่อมเราไม่สามารถจะเป็นลูกศิษย์ใครของใครได้แล้วนี่เป็นมานะทิฏฐิของท่านสันชัยปรีพาชกจะคุยต่อไปมันก็ไม่ไหวเวลาหมดเสแล้วนะครับวันพรุ่งนี้ต่อกันใหม่เพราะความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลยงมีแด่ท่านอันหลายผู้สันดับแล้วสวัสดี